ชีวิตยุคนี้ใจเรามันวิ่งเร็วจริง ๆ นะคะ เหมือนพยายามจะจับปลาไหลเลยค่ะ ลื่นไปลื่นมา จับไม่ค่อยจะอยู่ทำเอาเหนื่อยเครียดกันไปเลย บางทีก็ตามความคิดตัวเองไม่ทัน แต่เหมือนว่าจะมีเครื่องมือดีๆ ที่ช่วยเบรกใจเราได้อยู่นะคะ นั่นก็คือการภาวนา วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน จากข้อมูลที่ได้รวบรวมมาค่ะ
ครับ เป็นเครื่องมือที่น่าสนใจมากเลยนะ จริง ๆ ไม่ใช่แค่เรื่องความเชื่อเลยนะมีผลวิจัยรองรับจริง ๆ ครับ อย่างที่มอซิดนีย์เขาศึกษามาเนี่ย พบว่าคนที่ภาวนาต่อเนื่อง เกิน 2 ปีขึ้นไป สุขภาพจิตดีขึ้นตั้ง 10%เลยนะครับ มันช่วยปรับสมดุลกายใจได้จริงทำให้เราผ่อนคลายขึ้น คลื่นสมองก็เรียบขึ้นด้วย
โหฟังดูดีมากๆเลยค่ะ แต่พอพูดคำว่าภาวนาเนี่ย คนส่วนใหญ่อาจจะนึกถึงภาพแบบต้องนั่งสมาธินิ่ง ๆ นานๆ ซึ่งแหมดูเหมือนจะทำยากเนาะในชีวิตประจำวันที่ยุ่ง ๆ แบบนี้ จริง ๆ แล้วมันกว้างกว่านั้นใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ คือคำว่าภาวนาจริง ๆ เนี่ย มันแปลว่าการทำให้มีขึ้น ทำให้เจริญขึ้น หรือคือการพัฒนาการอบรมจิตใจเรานี่แหละครับ ให้สงบ ให้เกิดปัญญา ไม่ได้จำกัดอยู่แค่วิธีนั่งสมาธิ หรือว่าต้องสวดมนต์เท่านั้นนะครับ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แสดงว่ากิจกรรมธรรมดาธรรมดาทั่วไปในชีวิตก็เป็นการภาวนาได้เหมือนกันสิคะ เช่นแบบตอนเดินไปทำงาน ตอนล้างจาน หรือแม้แต่ตอนฟังเพลง ถ้าเรารู้ตัวอยู่กับสิ่งนั้นๆ
ถูกต้องเลยครับ นั่นแหละครับคือประเด็นสำคัญเลย เราสามารถเอาการฝึกเนี่ยเข้าไปอยู่ในกิจวัตรประจำวันได้หมด ถ้าในทางพุทธศาสนาเขาก็จะมองการพัฒนาครอบคลุม4ด้านหลักๆ ก็จะมีกายภาวนา คือพัฒนาความสัมพันธ์กับสิ่งรอบตัว ศีลภาวนา อันนี้ก็เรื่องความประพฤติจริยธรรม จิตภาวนา คือพัฒนาสมาธิ คุณธรรมในใจเรา แล้วก็สุดท้ายปัญญาภาวนา พัฒนาความเข้าใจตามความเป็นจริงครับ
อืม เข้าใจเลยค่ะ แล้วทำไมเราถึงควรจะมาสนใจฝึกเรื่องพวกนี้ล่ะคะในเมื่อชีวิตทุกวันนี้มันก็วุ่นวายพออยู่แล้วเนอะ
ครับ ถ้ามองในมุมหนึ่ง ชีวิตคนเรามันไม่แน่นอนเลยนะครับ เหมือนที่เราก็เห็นกันอยู่ อะไรๆมันก็เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา การฝึกจิตให้เรามีสติ มีศีล สมาธิปัญญาเนี่ย มันเหมือนกับการสร้างอริยสมบัติ เป็นทรัพย์สินภายในที่มันจะติดตัวเราไปได้จริงๆ ไม่ว่าข้างนอกจะเป็นยังไง
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เหมือนเป็นเกราะป้องกันใจ หรือเป็นทักษะที่เราพกติดตัวไปได้ตลอดเลย แล้วเรื่องที่ว่าการฝึกในอดีตมันส่งผลถึงปัจจุบันได้ด้วย อันนี้น่าสนใจจังค่ะ เป็นยังไงเหรอคะ
ครับ มีความเชื่อว่าจิตของเราเนี่ยมันจดจำความคุ้นเคย ความคุ้นชินได้ แม้สมองเราอาจจะลืมรายละเอียดไปแล้ว แต่ถ้าเคยฝึกฝนมาดีในอดีตชาติ หรือในอดีตนานมาแล้ว พอมาเริ่มฝึกใหม่ในปัจจุบัน มันก็จะง่ายขึ้นทำได้เร็วขึ้น คล้ายๆ กับว่าเรามีของเก่าสะสมไว้อยู่แล้วนะครับ พอมีอะไรมากระตุ้นนิดหน่อย มันก็แสดงผลออกมาได้
โห ฟังดูเหมือนมีพลังแฝงเลยนะคะ อิ่มเล็กน้อย แล้วถ้าอย่างนั้นอยากจะเริ่มฝึกจริงจังในชีวิตประจำวันเนี่ย ควรจะเริ่มยังไงดีคะ ให้มันต่อเนื่อง ไม่ใช่ทำแป๊บๆแล้วเลิก
หัวใจสำคัญเลยนะครับคือการสร้างความคุ้นชินครับผม ไม่จำเป็นต้องทำทีละนานๆนะครับ แต่ขอให้ทำบ่อยๆ สั้นๆ ก็ได้ แทรกไปเรื่อยๆ ระหว่างวัน อย่างที่หลวงปู่ดูลย์อตุโลท่านเคยบอกไว้นะครับ ถ้ามีเวลาหายใจก็มีเวลาปฏิบัติ แค่เรารู้สึกตัวสั้นๆ ตอนตื่นนอน ตอนแปรงฟัน ตอนกินข้าว รู้ว่ากำลังทำอะไร รู้สึกยังไง แค่นี้รวมๆกันทั้งวันก็ได้เวลาฝึกไม่น้อยเลยนะครับ
จริงด้วยค่ะ ไม่ต้องรอหาเวลาพิเศษอะไรเลย แค่ใช้เวลาที่เรามีอยู่แล้วนี่แหละเนอะ ตอนตื่นก็รู้ว่าตื่น ตอนกินข้าวก็รู้รส รู้สึกชอบไม่ชอบยังไง ตอนเดินทางถ้ารถติดเนี่ย แทนที่จะหงุดหงิด ก็ลองหันมาดูใจตัวเอง เออ ตอนนี้รู้สึกยังไงนะทำได้ตลอดจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ การฝึกแบบนี้แหละครับ ที่เรียกว่าภาวนาทั้งวัน ไม่ใช่แค่ทำเป็นเวลา ซึ่งแก่นของการฝึกจริงๆเนี่ยก็คือหลักสติปัฏฐานครับ
สติปัฏฐานคืออะไรคะ พอจะอธิบายให้เข้าใจง่าย ๆ หน่อยได้ไหมคะ
ครับ สติปัฏฐานคือการมีสติรู้ทันสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริงในปัจจุบันขณะเลยนะครับ แบ่งง่าย ๆ ก็คือ รู้ทันกาย อย่างรู้ลมหายใจ รู้การเคลื่อนไหว รู้ทันเวทนา คือรู้ความรู้สึกสุขทุกข์หรือเฉยๆ รู้ทันจิต คือรู้ความคิด หรืออารมณ์ที่เกิดขึ้น เช่น โกรธ โลภฟุ้งซ่าน และรู้ทันธรรม คือรู้สภาวะต่างๆ ที่เกิดขึ้นดับไปในใจเรา เน้นที่การรู้ทันนะครับ ไม่ใช่การไปกดข่มหรือพยายามบังคับให้มันเป็นอย่างที่เราอยากให้เป็น
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับเวลาเรานั่งดูลมหายใจใช่ไหมคะ ไม่ต้องไปบังคับให้มันสงบ แค่รู้ว่าอ้อตอนนี้หายใจเข้า ตอนนี้หายใจออก ถ้าเผลอคิดไปเรื่องอื่น พอนึกได้ก็แค่กลับมารู้ลมใหม่ หรือรู้ว่าอ๋อตอนนี้กำลังเดินกำลังยกมือ แค่นี้เองเหรอคะ
ใช่เลยครับ แค่นั้นเลย พอเรามีสติที่ถูกต้อง คือรู้ทันปัจจุบันขณะไปเรื่อยๆ เนี่ย จิตมันจะเริ่มตั้งมั่นเป็นกลางมากขึ้นเอง เกิดเป็นสมาธิที่ถูกต้องขึ้นมา แล้วจากนั้นปัญญาก็จะค่อยๆ เกิดตามมาเอง คือเริ่มเห็นความจริงว่า อ๋อ ทุกอย่างมันก็แค่เกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนะ มันไม่ใช่ตัวเราของเราจริงๆหรอก
ฟังดูเหมือนจะดีมากๆเลยค่ะ แต่ว่าบางทีเราฝึกไป เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่ามาถูกทางหรือเปล่า หรือบางทีก็เผลอไปภูมิใจว่า โอ้ ฉันเก่งนั่งสมาธิได้นานกว่าคนอื่น อะไรแบบนี้มีวิธีตรวจสอบตัวเองไหมคะ
มีครับ เรียกว่าโยนิโสมนสิการ คือการใช้ปัญญาพิจารณา สังเกตตัวเองอย่างชาญฉลาด ว่าสิ่งที่เรากำลังทำ กำลังคิด หรือรู้สึกอยู่นั้นน่ะมันช่วยให้กิเลส คือความโลภความโกรธ ความหลง ความยึดมั่นถือมั่นต่างๆ เนี่ย มันลดลง หรือว่ามันกลับไปเพิ่มกิเลสให้พอกพูนขึ้นกันแน่ เช่น ฝึกแล้วโหภูมิใจในความดีของตัวเองมาก กดข่มคนอื่น แบบนี้ก็อาจจะยังไม่ใช่ทางที่ถูกเท่าไหร่
อ๋อ เหมือนเป็นการคอยปรับจูนการฝึกของเราไปเรื่อยๆ สินะคะ เช่น ถ้าสังเกตว่าตัวเองเป็นคนขี้เหนียวจัง ก็ลองฝึกให้ทานแบ่งปันมากขึ้น ถ้าเป็นคนขี้โมโห ก็ฝึกมองในมุมอื่น ฝึกแผ่เมตตา ใช้ปัญญามาแก้ปัญหาที่ต้นเหตุเลย
ถูกต้องครับ ใช้ปัญญาปรับแก้ให้มันตรงกับจริตนิสัย และสภาวะของเราในตอนนั้นๆ ครับ
โอ้โห คุยกันมาถึงตรงนี้รู้สึกเลยค่ะว่าการภาวนานี่ เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆ ทำได้จริง แล้วก็มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ไม่ใช่เรื่องไกลตัวหรือต้องรอเกษียณถึงค่อยทำ ปรับใช้ได้ตั้งแต่ตื่นนอนยันเข้านอนเลยจริง ๆ
ครับ หัวใจสำคัญคือการสร้างความสงบ แล้วก็ความเข้มแข็งจากข้างในตัวเรานี่แหละครับ เพื่อให้เราพร้อมรับมือกับความวุ่นวายภายนอกได้อย่างมั่นคงขึ้น
มีประโยคนึงจากหลวงปู่ปราโมทปาโมชโช ที่น่าสนใจมากๆ อยากจะฝากไว้ตอนท้ายค่ะ ท่านเคยปลายๆไว้ว่า บางทีของเก่าหรือคุณงามความดีที่เราเคยฝึกฝนสะสมมาเนี่ย มันอาจจะดีดตัวขึ้นมาช่วยเราเอง ในยามคับขัน ตอนที่เราเจอปัญหาหนักๆ โดยที่เราคาดไม่ถึงเลยก็ได้ ก็ชวนให้คิดเหมือนกันนะคะว่า การที่เราพยายามรู้สึกตัวทำสิ่งดีๆ เล็ก ๆ น้อยๆในแต่ละวันอย่างสม่ำเสมอแบบเนี้ย บางทีอาจจะเป็นการสะสมของเก่าที่ดี รอวันเปล่งประกายออกมาก็ได้ ใครจะไปรู้เนาะ